ถ้าไม่อยากเสียภาษีแพงต้องเข้าใจสิ่งนี้นะคะหนึ่งนะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่รับรายได้ แล้วปรากฏว่ารายได้ของเราอะค่ะมันเกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน เกินล้านแปดแล้วเผอิญว่าสินค้าหรือบริการของเราไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม และเราก็อาจจะอยู่นอกระบบภาษีแบบนี้นะคะ ก็อาจจะสร้างปัญหาในอนาคตให้กับเราได้นะคะ ข้อสองนะคะ เรามีรายได้เยอะแต่เราเองอะค่ะก็อยู่นอกระบบภาษี และเราเข้าใจว่าเฮ้ยสรรพากรอะเขาคงไม่เห็นไม่รู้ไม่ทราบแล้วนะคะว่าเรามีการรับรายได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเคสของเพื่อนลูกศิษย์เลยค่ะเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลยนะ คือเขาอะค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการรับซื้อของเก่า แล้วเขาก็เอากระดาษเอาขวดอะไรพวกนี้ไปขายต่อให้กับทางโรงงาน แล้วก็เข้าใจว่าสรรพากรคงไม่ได้เห็นข้อมูลตรงนี้ในการรับรายได้ เวลาที่โรงงานที่รับซื้อของเก่า ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเป็นห้างร้านตรงเนี้ยเขาโอนเงินเข้าบัญชีให้เป็นค่าของที่นำไปขายเนี่ยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะกลับมาสร้างปัญหาทำให้เพื่อนของลูกศิษย์คนนี้ค่ะ ต้องเจอภาษีอากรย้อนหลังหนักมาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คุณต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ และข้อสามนะคะ ถ้าวันนี้ค่ะ คุณได้รับหนังสือเตือนจากทางกรมสรรพากรและละเลยเพิกเฉยไม่ได้ไปสนใจกับมันนะคะ มันก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เราเจอยึดเจออายัดทรัพย์สินจากความไม่รู้ได้ และบางครั้งอะค่ะเวลาที่เขาไปส่งหนังสือใช่ไหมแต่เจ้าตัวไม่ได้อยู่บ้าน มีคนที่บ้านนะคะเซ็นรับไปให้แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าค่ะคุณได้รับหนังสือเตือนฉบับนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือสามสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวัง ถ้าไม่อยากจะเสียภาษีแพงๆก็จะช่วยคุณได้นะคะ ถ้าสนใจอยากรับสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้นะคะ ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า สิบเจ็ด ปี สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ